สวัสดีครับ ผมพีท oilkrub นะครับ วันนี้มาพบกับ Mazda rx8 ก่อน Minor Change นะครับ เราจะสังเกตได้ไงว่าเป็นก่อน Minor หนึ่งไฟหน้านะครับ สองไฟเลี้ยวที่แก้มนะครับ กันชนหน้าเขาจะต่างจาก Minor อย่างสิ้นเชิง รถรุ่นนี้เริ่มผลิตและนำเข้าจากจากต่างประเทศที่ประเทศญี่ปุ่นเข้ามาถึงเมืองไทยนะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ สองพันสี่ นะครับผม อ่าอย่างรถคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับ ก็คือเป็นเกียร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้แบบสี่ speed นะครับ ครับ ภายในเนี่ยจะเป็นภายในดำแดงนะครับ เบาะเป็นดำแดงนะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเคฟลาอันนี้แต่งเพิ่มนะครับผม อ่าครับ พวงมาลัยทุกอย่างเป็นดำแดงหมดนะครับ ข้างประตูผนังข้างเป็นดำแดงหมดนะครับผม แต่รถคันนี้ไม่มีซันรูฟนะครับ เป็นรถนำเข้าสามสองแต่เป็นตัวออปชันที่ไม่มีซันรูฟนะครับ <coughs> มาพร้อมกับ Cruise Control นะครับ พวงมาลัย multifunction ปรับ ระบบวิทยุได้นะครับ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ <coughs> อ่านะ อ่ะนะครับ ต่อไปเรามาดูที่เครื่องยนต์ถ้าเป็นก่อน minor change นะครับผมก่อน minor นะครับ โอเค เครื่องยนต์เป็นเกียร์ออโต้เราสังเกตยังไงนะครับ ว่าเป็นเกียร์ออโต้ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ก็คือที่เติมน้ำมันเกียร์อยู่ฝั่งนี้นะครับ ท่อนี้นะครับ จะบอกเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม สองตัวนี้ที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ใครยังไม่รู้ว่า rx8 เติมน้ำมันเครื่องไหน เติมน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับ การวัดน้ำมันเครื่องอยู่ตรงไหน อยู่ทางด้านฝั่งคนนั่งซ้ายมือเรานะครับ นี่ มุมนี้นะครับ ก้านเหลืองๆนี้คือที่เติมน้ำมันเครื่อง ต่อไปกระปุก ปั่นน้ำฝนก็คือกระปุกพักน้ำนะครับ น้ำฝนอยู่นี่ครับ นี่นะครับ ต่อไปฝั่งนี้คือน้ำมันเบรกนะครับ นะครับ อ่าต่อไปอันนี้คือกระปุก ของหม้อน้ำนะครับ ที่หม้อพักน้ำนะครับ อันนี้เติมน้ำลงในนี้ก็คือน้ำยาหม้อน้ำนะครับ Mazda เอฟ แอล ยี่สิบสอง เท่านั้นนะครับ อ่าครับผมต่อไปมาเรื่องกุญแจรถนะครับ
ระหว่างก่อน minor นะครับจะเป็นกุญแจ อี โม นะครับผมแบบฝั่งนี้นะครับที่ผมจับอยู่ก็คือพวงนี้นะครับเป็น อี โม นะครับมีล็อกรถเปิดรถและเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับส่วนการสตาร์ทรถใช้ดอกกุญแจดอกนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็น minor change หรือ หก เอ ที ก่อน minor เหมือนกันก็จะเป็น keyless แบบนี้นะครับและจะมีปุ่มเปิดอยู่ข้างรถตรงนี้นะครับผม แต่คันนี้เป็นสี่ออโต้เลยไม่มีนะครับผม
ต่อไปนะครับนี่จะมีไฟสามเหลี่ยมอยู่บางคันรถบางคันจะมีรถบางคันจะไม่มีนะครับอันนี้เป็น option ที่สามารถติดเพิ่มเติมได้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ จะต่อคู่กับไฟเบรก มุมนี้นะครับผม และมุมนี้ รถบางคันก่อน minor จะมีและบางคันจะไม่มีชุดนี้สามารถติดตั้งเพิ่มได้ อ่าก่อนที่จะจบคลิปกันนะครับวันนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับชมรับฟังนะครับส่วนใครมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามเพิ่มเติมที่ผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า สาม อ่าวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมี rx8 หก เอ ที มา ให้เพื่อนๆได้มีความรู้เพิ่มเติมนะครับผมขอบคุณครับ